สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะพาไปดูวิธีการสาธิตการกลายร่างอีวุยนะครับเป็นร่างอื่นๆนะครับ ปกติแล้วอีวุย อาจจะถ้าเรา ไม่ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับกลายร่างโดยธรรมชาติมันจะสุ่มอยู่3ร่างด้วยกันก็คือ เป็นร่างที่เป็นธาตุน้ำร่างที่เป็นธาตุไฟแล้วก็ร่างที่เป็นธาตุไฟฟ้า แต่ว่าอีวุยยังมีอีกหลายร่างมากกว่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูว่าทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เราก็ไปอันดับแรกเราเข้าไปที่ โปเกมอนของเราก่อนนะครับ แล้วพิมพ์ชื่อค้นหาคำว่าอีวุยเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ คลิกเข้าไป ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ปกติแล้วถ้าเรายังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงตัวที่ มันขึ้นว่าวิวัฒนาการมันจะเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ มันจะเป็นการสุ่มว่าจะเป็นร่างอะไร ทีนี้เราจะมาเจาะจงให้มันเป็นร่างใดร่างหนึ่งนะครับ เราก็มาเปลี่ยนชื่อ อีวุยนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูตัวนี้นะครับ ปึ๊บเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น เลีย นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาสังเกตตรงตัวที่ปุ่มวิวัฒนาการมันจะขึ้นมาเลยนะครับ ว่ากลายร่างมันจะเป็นตัวอะไรนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เรามาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แทนแทนแทนมาแล้ว กลายเป็นกลาเซียนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับ นี่ กลาเซียเป็นน่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วก็ เสียงเพราะด้วยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มาสาธิตวิธีการกลายร่างของอีวุยนะครับ เป็นร่างที่เฉพาะเจาะจงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อกลับเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ พอกลายร่างเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อกลับเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เพื่อ ความสะดวกในการค้นหานะครับ กลาเซียโอเค เรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ